เราก็ใช้หลักความจริงใจนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ทั้งเครื่องมือวิชาการและทุกอย่างที่เราใช้กับคนไข้ต้องมีความปลอดภัยเห็นผลจริง คือขั้นแรกเนี่ยเวลาคนไข้เข้ามารักษาที่เราเนี่ยก็ต้องได้รับการตรวจจากแพทย์ทุกเคสนะคะ อันที่สองก็ต้องเลือกเครื่องมือที่ดีที่สุดนะคะ เช่น PicoSure ในการรักษาฝ้า ซึ่งเป็นนวัตกรรมรักษาฝ้าที่ดีที่สุดในโลก ก็ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับผลการรักษาที่ดีที่สุด ซึ่ง PicoSure เนี่ยตอบโจทย์มาก ตั้งแต่ทำเคสมา PicoSure เนี่ยสามารถรักษาฝ้าได้อย่างดี ซึ่งหมอไม่เคยเจอเครื่องไหนที่รักษาฝ้าได้ดีขนาดนี้มาก่อนนะคะ แล้วเราแทบไม่เจอ complication เลยค่ะ คนไข้ที่ต้องการรักษาฝ้าเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ เราจะเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้เสมอนะคะ ส่วนการสลายไขมันที่หมอเลือกใช้ SculpSure SculpSure เนี่ยเป็นเครื่องเลเซอร์สลายไขมันที่มีมาตรฐานระดับโลกนะคะ ผลของมันเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วว่าได้รับการยอมรับที่ดีที่สุดนะคะ แล้วหลังจากที่เราเอามาใช้กับคนไข้เรานะคะ คนไข้เนี่ยพึงพอใจในผลลัพธ์ของการสลายไขมันทุกเคสนะคะ ไขมันลดลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างทำก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็คนไข้เนี่ยไม่มีความเสี่ยงในอันตรายใด ๆ ซึ่งหมอคิดว่าเป็นการตอบโจทย์มากในการทำในสถานพยาบาลอย่างนี้นะคะ คนไข้ก็ได้รับความปลอดภัยอย่างดีที่สุด เราก็เลยเลือกใช้นวัตกรรมทั้ง PicoSure และ SculpSure หรือ Warm Sculpting มาใช้ในคลินิกของเรานะคะ เพื่อประโยชน์ที่ดีที่สุดของคนไข้นะคะ